ขั้นตอนของการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดของคุณนะครับกับโบรก infinox นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ กดไปคำว่าฝากเงินเข้าบัญชีของคุณนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางการโอนเงินนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ วันนี้ตัวอย่างจะยกตัวอย่างเป็นไทย คิว อาร์ Payment นะครับ จากนั้นให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนนะครับ โดยใส่เป็นจำนวนเงินไทยบาทนะครับ ขั้นต่ำในการฝากจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าเงินฝากนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่า continue เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการนะครับแคปหน้าจอนะครับในส่วนของ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เพื่อไปทำการชำระผ่านธนาคารของแต่ละท่านนะครับ เมื่อชำระเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสแกนชำระเสร็จแล้วให้เรากลับมากด Confirm การฝากเงินอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อทำการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Confirm อีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับระบบจะทำการโอนเงินเข้าไปยังบัญชีเทรดของท่านนะครับ โดยที่ระยะเวลาโอนเงินจะอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ